สวัสดีค่ะคำถามยอดฮิตนะคะ สปริงเกอร์น้ำนั้น ผักกูดรดน้ำยังไงคะครู รดแล้วไม่แฉะเกินไป รดแล้วไม่แห้งเกินไป รดแล้วเป็นไงคะ ชุ่มฉ่ำกำลังดีนี่สปริงเกอร์ของ Kru~noo เห็นไหมคะ หมุนติ้ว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 พร้อมระบายไปยังผักกูดทั้งแปลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรามาดูวิธีการวันนี้กันนะคะว่าเราจะรดน้ำผักกูดยังไงให้ยอดแตกไวแล้วก็ชุ่มฉ่ำพอใจจนเขาให้ผลผลิตเราดีนะคะอ้าวเริ่มแรกอันดับหนึ่งก็คือนะคะเราอยากให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติของพืชแต่ละชนิดเนาะก็ผักกูดถือเป็นพืชที่ต้องการความชื้นสูงแล้วก็ดูแลไม่ยากปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดปี ดิน Kru~noo พูดไปในคลิปก่อนๆแล้วเนาะก็ต้องเป็นดินฟู แต่ว่าความว่าดินฟูเนี่ยข้อเสียคือเขาอุ้มน้ำไม่ได้ดีเหมือนดินเหนียวอ่าธรรมชาติผักกูดเขาเป็นพืชที่เขาเรียกว่าต้องการเขาเรียกว่าลากชอนชัยไปได้เยอะนะทั้งแปลงของ Kru~noo อันน่ะที่เห็นนะคะอ่ะวันนี้มีแดดออกเนาะดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาจะต้องเอ่อให้น้ำบ่อยๆแต่ว่าไม่ใช่ท่วมขังนี่คือธรรมชาติของผักกูดเขาถึงจะให้ออกยอดดีแตกช่อแตกหน่อไวนะคะน้ำก็คือเราจะเป็นไงคะเช็คระดับน้ำที่เราลดไปแล้วอ่ะเดี๋ยว Kru~noo จะทำให้ดูนะคะ Kru~noo ใช้มือแบบนี้ค่ะแล้ว Kru~noo ก็จับมาเห็นไหมคะเขายังมีความชื้นอะกับอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเขาจะเขาจะแบบเป็นไงคะยังเป็นตัวอยู่แต่ถ้ากำไปแล้วเป็นทรายไม่มีการจับตัวแน่นแบบเมื่อกี้นั่นหมายความว่าเราต้องให้น้ำเขาแล้วอันนี้คือสปริงเกอร์ของ Kru~noo นะคะก็คุณลุงแอดมินเขาก็รดให้เมื่อวานนะคะดังนั้นเวลา Kru~noo กำดินดูอ่ะเขาจะถาม Kru~noo ว่ารดน้ำได้ยัง Kru~noo ก็จะบอกเขาว่าเนี่ยถ้ากำดินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันชื้นอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีความชื้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะเห็นไหมคะอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องรดน้ำวิธีเช็คง่ายๆนะคะมาดูตรงบริเวณนี้นะคะเห็นไหมคะใบเขาจะเป็นใบไหม้แล้วก็จะเป็นใบอาการเหลืองๆแห้งๆหงิกๆกรอบๆแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะจุดนี้เห็นไหมคะอ่ะ Kru~noo จะโกยดินให้ดูเห็นไหมคะดินเขาจะเป็นที่ดินร่วนหมดเลยเห็นไหมคะจุดนี้สปริงเกอร์ของคุณลุงเขาเดินน้ำมาไม่ถึงนะคะคุณลุงก็มาเดินเจอพอดีเลยเลยจะบอกทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยมันไหม้แบบเนี้ยอาการแบบเนี้ยเนี่ยคืออาการขาดน้ำเห็นไหมคะอาการขาดน้ำอะค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะอาการขาดน้ำใบเขาก็จะเหี่ยวๆไปแล้วเขาก็จะเป็นไหม้ๆแบบเนี้ยค่ะนะคะก็ตรงนี้ก็หนึ่งก็คือแสงจ้าไป น้ำรดไม่ถึง สิ่งที่ต้องแก้ตรงนี้ก็คือ ถ้าจะปลูกขยายก็ต้องหาสแลนมาคุม หรือมีไม้ใหญ่มาช่วย แล้วก็ต้องหาระบบน้ำเดินระบบน้ำส่วนนี้ให้เขานะคะ เขาก็จะได้ มีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น เราไปดูผักกูดที่มันเป็นปัญหาแล้วนะคะ Kru~noo อยากจะเสริมทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้น้ำหมักเนาะหรือว่าตัวที่จะเป็น <laughs> น้ำหมักชีวภาพเจือจางแล้วก็ลดสัปดาห์ละครั้งนะนี่นะคะ วันนี้ Kru~noo มีน้องๆมาด้วย อันนี้ชื่อชื่ออะไรคะหนูชื่อ ไข่ตุ๋น <laughs> ไม่ใช่ เขาชื่อไข่เต่านะคะ Kru~noo มีปลากิมกับไข่เต่าทั้งคู่นะคะเพิ่งรับมาเมื่อวานก็ขออนุญาตออกกล้องแล้วก็แนะนำตัวอ่ะก็รดน้ำหมักเนาะอ่ะอันนี้ Kru~noo มานั่งใกล้ถังน้ำหมักกับอ่านี่ถังน้ำหมักของ Kru~noo นะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านเป็นโกดังของ Kru~noo นะคะ อ่าเป็นถังน้ำหมักเราก็เป็นขี้เถ้าเนาะก็มีอยู่ในหลายๆคลิปที่ Kru~noo ก็ใช้ น้ำหมักอ่า จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนาะแต่ว่าก็มีขายในออนไลน์เดี๋ยว Kru~noo จะปักตะกร้าน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆไว้ให้นะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะทำใช้เองแต่ถ้าทำใช้เอง Kru~noo ก็จะมีสูตรอยู่ไว้ในในคลิปก่อนๆไปตามดูได้นะคะมีทำจุลินทรีย์เปลือกกล้วยไว้ให้นะคะตรงนี้ก็จะช่วยให้เราได้ก็สรุปแล้ว ผักกูดนะคะต้องการความชื้นที่พอเหมาะถ้าแฉะไป รากเขาก็จะเน่าเนาะอย่าแช่ขังอย่างคลิปเมื่อวาน Kru~noo ก็ทำให้ดูแล้วนะคะว่าอย่าให้เขาแช่ขังรดน้ำให้เป็นเวลา ก็คือรดเช้าเลยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นได้ยิ่งดีแล้วก็ตอนเย็นคือเรียกว่าแสงของความแรงอ่ะ ลงไปแล้วนะคะแสงความแรงลงไปแล้วก็สามารถรดน้ำได้แล้วที่สำคัญก็คือเอ่อการดูแลเขาเรียกว่าให้ความให้ความฟูของดินอ่ะมันฟูนะคะเช็คดินว่ากำแล้วแน่นไหมถ้ากำแล้วเอ่อมันแตกเป๊ะๆนิดนึงแต่ถ้ากำแล้วไม่มีแตกเลยอันนี้ก็ชื้นไปเนี่ยแหละเกิดอาการท่วมขัง Kru~noo ก็กำดินให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อ้ออย่าลืมใครที่สนใจกล้าพันธุ์ผักกูดนะคะ Kru~noo มีจัดจำหน่ายเนาะในราคาต้นละสามบาทเดี๋ยว Kru~noo วางลิงก์ไว้ให้นะคะในเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ในล่างคลิปนี้ Kru~noo ก็จะตัดกล้าทุกวันตัดเช้าส่งบ่ายแล้วก็ส่งถึงทั่วประเทศนะคะใครสนใจก็ทักแชท Kru~noo มาก็ได้หรือสนใจก็แอดไลน์ Kru~noo มาก็ได้นะคะ Kru~noo จะส่งกล้าให้แล้วก็สอนวิธีการปลูกให้นะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยปรึกษาได้ตลอดชีวิต <laughs> เพราะว่าปลูกผักกูดมาสี่ปีแล้วนะคะแล้วก็ผักกูดของ Kru~noo ทานสดได้เนาะเอ่อ Kru~noo ก็ฝากด้วยนะคะก็เอ่อ Kru~noo มีปลูกอะไรบ้างหลายคนก็ถามมาปลูกอะไรบ้างปลูกไผ่เนาะก็เนื้อหาของผักกูด Kru~noo น่าจะมีอีกหนึ่งหรือสองเนื้อหาแล้วเดี๋ยว Kru~noo จะไปมูไปที่ไผ่นะคะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ มาถามคำถามให้ Kru~noo ได้ Kru~noo มีการตอบไปในเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆนะคะขอให้ทุกคนน่ะสนุกกับการปลูกเนาะจริงๆผักกูดเป็นพืชที่ปลูกไม่ยากทำราคาดี Kru~noo กำกำขายอะแค่สิบต้นอะก็ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราปลูกได้ยอดดียอดแข็งแรงนอกจากที่เราจะขายได้ทุกวันมันเก็บได้ทุกวันปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดปีแล้วก็มันยังที่จะเป็นอาชีพทำคนเดียวได้นะคะแล้วก็เราไม่ต้องออกแดด เราทำในร่มเรามีสแลนเจ็ดสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ปลูกผักกูดได้แล้ว ปลูกข้างบ้านก็ได้นะคะมาเรียนรู้วิธีการปลูกแล้วก็ทำอาชีพผักกูดออกมา รับรองขายได้หมดมันยังแปรรูปได้ด้วยนะคะซึ่ง Kru~noo ไม่เคยพูดคลิปก่อนก่อนวันนี้ Kru~noo เลยจะแปรรูปเอ่อให้ให้ดูว่าผักกูดสามารถเอาไปตากอบแห้งแล้วก็มาปั่น หรือผักกูดก็เอาเป็นทำเขาเรียกว่าอบอะอบกรอบเป็น snack ทอดกรอบเป็น snack เพราะว่าทำไม Kru~noo เชียร์ให้ทุกคนที่ปลูกผักกูดแล้วไม่อยากขายสดคุณไม่รู้จักใครในหมู่บ้านเลยคุณไม่อยากไปหาตลาดคุณไม่อยากไปนั่งหน้าดำหน้าแดงคุณไม่อยากที่จะเอ่อไปหาแม่ค้าพ่อค้าคุณก็เอามาแปรรูปค่ะ เหมือน Kru~noo ทำกล้วยแปรรูปอ่ะเออนะคะเอามาแปรรูปเอาเป็นอบกรอบเป็น snack อ่ะคุณมีเครื่องอบอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีรสชาติใส่รสชาติอะไรนู้นนั่นนี่ที่มันมันปลอดภัยนะคะแล้วก็มาทำเป็นอบแห้งแล้วขายก็สามารถทำได้ <laughs> โอเคนะคะไปจริงๆแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ ไข่เต่านะ <laughs> บ๊ายบายค่ะจาก Kru~noo เกษตรทำเงินค่ะ